ไม่มีสีอะไรเลย โอ้โห ชัดเลยว่ะ
ไหนอะ
สีดำ
ไหนอะพี่
ไม่มีอะไรเลย
มันต้องมีสวิตช์อยู่วะอยากรู้อ่ะไอ้ข้างหลังเนี้ยได้
ไม่มีมันเป็นสีเงินเงินไม่มีแสงไม่มีไฟไม่มีอะไรไม่มีไฟ มันต้องมีไฟอ่ะ กล้องซื้อมาไหมอ่ะเพื่อนน่ารักนะ
อยากรู้อ่ะ
มันไม่หือไม่อือเลยเว้ย
ไม่ถึงเลย
เออ
เฮ้ยมันต้องเปิด power ก่อนป่ะครับ
เฮ้ยระเบิดปะวะ
เอาละ
หมด
ไม่เป็นไรกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยเอาใจช่วยนะเว้ย
ไม่ฐานแล้ว
เออ
ไม่ฐานแล้ว
โหเปลืองแบตอีกต่างหากคุ้มไหมวะเนี่ย
ไม่
โอ้ตายแล้ววิ่งมาตั้งไกล
ไม่ต้องเรียกของหรือเปล่าเรียกของก่อน
เฮ้ยลืมท่องคาถาเปล่า
เอาก็ไม่
อัดวิดีโอไว้พี่อัดยังไง
จริงๆแล้ว มันใช้แรงอะไร spark ไฟวะแรงสั่นสะเทือนเหรอ
ไม่ก็ คงจะทำเป็นตรอนนะตรอน
ฮะ
ตรอน
กูว่าเขายังไม่ได้ใส่ถ่าน
เฮ้ยมันเล็กจริงว่ะ มันมีจุดเดียว
มีอะไร ง่วงนอนแล้วครับแท็กซี่เข้าหอได้ไหม ซื้ออะไรก่อนไหมกินโนไหม
อ๋อแล้วสามคนอ่ะ นี่ไปนอนหรอ อ้าวแล้วไปรถมึงเหมือนกัน ทุกคนเลยอ่ะ ใช่พี่ไปรถเมล์ เฮ้ยยังดูดิ
ไปบ้าง มาเลย
ไปไหนอ่ะ อ้าว